แต่ศูนย์ถึงหนึ่ง เราก็แทนค่านะครับเราก็แทนค่า จากศูนย์ถึงหนึ่ง เราก็แทนค่าตัวนี้นะครับจากสมการตัวนี้อินทิเกรตเสร็จแล้วได้ x กำลังสองส่วนสี่บวก สอง x บวก สี่ นะครับเราก็แทนค่านะครับแทนค่าลงไป x กำลังสองส่วนสี่ บวก สอง x นะครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่ง อ้าวแทนหนึ่งนี้ได้อะไรบ้าง นะครับ แทนหนึ่งได้หนึ่งส่วนสี่บวกสอง นะครับ ลบด้วยแทนศูนย์นะครับแทนศูนย์ได้อะไรครับตัวแรกแทนศูนย์ ศูนย์กำลังสองได้ศูนย์ ศูนย์ส่วนสี่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหา อินทิเกรตจำกัดเขตจากตรงนี้ได้ก็คือจะได้เป็น หนึ่ง ส่วนสี่บวกสองได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสี่เท่าไหร่ เอาหนึ่งหารด้วยสี่ได้ศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองห้า บวกสองนะครับลบด้วยศูนย์ ก็กลายเป็น สองจุดสองห้า นะครับ อันนี้ก็คือ อินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่ง gx dx ตอบ สองจุดสองห้า เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับนะ นะครับอันนี้ก็จะเป็น อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ เรานำความรู้เกี่ยวกับอินทิเกรต นะครับมาใช้ช่วยในการคำนวณที่จะแก้ไขโจทย์ปัญหานี้ได้ นะครับ ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ สองจุดสองห้า นะครับ ข้อนี้เนี่ยเราก็จะใช้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับอินทิเกรตนะครับ อินทิเกรตให้เหลือ fog อย่างเดียวนะครับให้เหลือ fog อย่างเดียวแล้วก็ นั่งแกะออกมาว่า gx มีค่าเท่าไหร่นะครับได้ gx ออกมาเท่ากับ x ส่วนสองบวกสอง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หาตามที่โจทย์กำหนดคืออินทิเกรตจำกัดเขตตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ เราก็ไล่หาจนได้คำตอบมาสุดท้ายคือ สองจุดสองห้า นะครับ คราวนี้เราไปตัวอย่างข้อต่อไปเป็นตัวอย่างที่ยี่สิบหก นะครับ ตัวอย่างที่ยี่สิบหก คราวนี้ให้ฟังก์ชัน inverse มาคือ f ยกกำลังลบหนึ่ง นะครับฟังก์ชัน inverse f ยกกำลังลบหนึ่ง x เท่ากับ x ส่วนด้วย x ลบสองนะครับอันนี้เงื่อนไขที่หนึ่งที่โจทย์กำหนด ไม่พอโจทย์ยังให้ fog x บวกสองมาเท่ากับ สาม x บวกหกนี่อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ นะนี่อีกเงื่อนไขหนึ่ง ถามว่า จี สอง เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ จี สอง เท่ากับเท่าไหร่ นะครับอ่ะโจทย์ข้อนี้ให้มาสองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือ f inverse คือ f ยกกำลังลบหนึ่ง x เท่ากับ x ส่วนด้วย x ลบสองนะครับนี่คือเงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขที่สองคือให้ fog x บวกสองนะครับเท่ากับ สาม x บวกหก นะเท่ากับ สาม x บวกหก นี่คือเงื่อนไขที่สองนะครับโจทย์ถามว่า จี สอง จี สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ จี สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิ่งที่ เรียนผ่านๆมาในตัวอย่างผ่านๆมาทั้งหมดเนี่ยเราเคยเจอแต่ fx ใช่ไหมครับ นะเราเคยเจอแต่ fx นะครับเราเคยเจอแต่ fx fx ก็คืออะไร เวลาเวลาโจทย์ผ่านๆมา fx ก็คือ y ใช่ไหมครับนะก็คือ y อันนี้คือโจทย์ทั่วๆไปที่ที่เราเจอผ่านมาทั้งหมดนะครับ แต่ในขณะที่โจทย์ข้อนี้เนี่ยให้ f inverse นะครับเท่ากับ x ส่วน x ลบสอง นะ นะครับโจทย์ให้ f inverse f ยกกำลังลบหนึ่งเนี่ยนะครับเท่ากับ x ส่วนด้วย x ลบสอง จากตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำ f inverse ให้กลายเป็น fx นะครับให้กลายเป็น fx วิธีการทำ f inverse ให้กลายเป็น fx ทำอย่างไรนะครับ อ่ะ นักเรียนฟังนะครับตรงนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับข้อนี้นะครับ f inverse เราจะทำให้เป็น fx ต้องทำอย่างไร นะครับ วิธีการก็คือเราสมมุติตรงนี้ให้เป็น y ไปก่อน y เท่ากับ x ส่วนด้วย x ลบสอง นะครับ y เท่ากับ x ส่วนด้วย x ลบสอง นะครับ แล้วเราก็ต้องแปลงเปลี่ยนจาก x กลายเป็น y แล้วก็จาก y กลายเป็น x นะครับ นะ นะครับเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ก็จะได้กลายเป็นกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น x เท่ากับ y ส่วนด้วย y ลบสองตรงนี้นักเรียนเข้าใจไหมครับ ตัวนี้นักเรียนเข้าใจไหมครับ คือจาก f inverse เนี่ยเราจะทำเป็น fx นะครับเราจะทำเป็น fx วิธีการก็คืออันเนี้ย y เท่ากับ x ส่วนด้วย x ลบสอง เราจะต้องเปลี่ยนจาก y เป็น x นะครับ เปลี่ยนจาก x เป็น y พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องมีหน้าที่หาให้ได้ว่า y เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เอาละอาจารย์ก็จะต้องทำหน้าที่หา y เท่ากับเท่าไหร่ก็คือเอา y ลบสองขึ้นไปคูณนะครับ เอา y ลบสองขึ้นไปคูณด้านซ้ายมือก็จะกลายเป็น x คูณ y ลบสองเท่ากับ y นะครับ อ่ะ x คูณเข้าก็กลายเป็น xy ลบ สอง x เท่ากับ y นะครับ ย้าย y ไปด้านซ้ายมือจากบวกกลายเป็นลบก็กลายเป็น xy ลบ y เท่ากับลบ สอง x ย้ายมาขวามือเป็น สอง x นะครับ นะผมเอา y ลบสองขึ้นไปคูณนะครับด้านซ้ายมือคูณเสร็จคูณเข้าก็เป็น xy ลบ สอง x เท่ากับ y เสร็จแล้วอาจารย์ก็ย้าย y ไปด้านนู้นก็เป็นลบ y นะครับย้ายลบ สอง x มาด้านนี้ก็กลายเป็น สอง x ถึงตรงนี้อาจารย์ถอด y ออกนะครับถอด y ออกเหลืออะไรตัวแรกเหลือ x นะครับตัวหลังเหลือลบหนึ่งเท่ากับ สอง x ถอด y ออกมา เพราะฉะนั้นผมจะได้ y เท่ากับ สอง x ส่วนด้วยอะไรครับเอานี้ย้ายมาทำไมหาร x ลบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ fx นั่นเอง นะครับ นะเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกคือพอคุณเจอฟังก์ชัน invert หรือว่า f ยกกำลังลบหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องหาให้มันเป็น fx ให้ได้ก่อนนะครับ ต้องหาเป็น fx ให้ได้ก่อนก็คือโดยการที่แปลงเปลี่ยนจาก y เป็น x แล้วก็จาก x เป็น y พอแปลงเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็มีหน้าที่จะต้องย้ายข้างให้เรียบร้อย จนกว่าจะเหลือ y ตัวเดียวอย่างที่อาจารย์ทำอยู่ในตัวอย่างนี้นะครับก็จะได้ y เท่ากับ สอง x ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น y ตัวนี้ก็คือ fx นั่นเอง นะครับแต่โจทย์ไม่ได้ถามหา fx โจทย์ถามหาว่า จี สอง อ้าว นะ จะหา จี สอง ได้ก็ต้องรู้ gx นะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปที่เงื่อนไขที่สองของโจทย์ข้อนี้ นะครับโจทย์ข้อนี้เงื่อนไขที่สองบอกว่า f o g x บวกสองเท่ากับ สาม x บวกหก นะครับอันนี้คือเงื่อนไขที่สองของข้อนี้ f o g x บวกสองเท่ากับ สาม x บวกหก นะครับ อ่าเดี๋ยวจะเอาเอาเงื่อนไขที่สองนี้ไปเขียนใหม่ก่อนนะครับ นะไปเขียนใหม่ อ่าตอนนี้เราได้ fx แล้วนะครับที่ทำค้างไว้อ่ะคราวนี้เงื่อนไขที่สองเมื่อกี้นี้บอกว่า f นะครับ og x บวกสองเท่ากับ สาม x บวกหกนะครับอันนี้จากโจทย์นะครับจากโจทย์ fog x บวกสองเท่ากับ สาม x บวกหกจากโจทย์นะครับ ไอ้ตรงนี้เขียนให้มันดีๆเป็นไรนะครับ ตรงนี้เขียนให้มันดีหน่อยก็คืออะไรเอ่ย นะครับ ก็คือ f g x บวกสองนะครับ ตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกัน นะครับตัวเดียวกัน ผมก็ต้องทำไมครับผมก็ต้องเอา gx บวกสองเนี่ย นะครับเอาตัวนี้ gx บวกสองเนี่ยครับไปแทนใน x นะครับไปแทนใน x ตัวนี้ นะครับ ก็จะได้กลายเป็น f g x บวกสอง เท่ากับอะไรครับ เท่ากับสองนะครับคูณ gx บวกสอง ส่วนด้วยนะครับ g x บวกสอง ลบหนึ่งนะครับ นะ นะครับก็คืออาจารย์เนี่ย เอา gx บวกสองไปแทนใน x ในฟังก์ชัน fx นะครับ นะครับเอา gx บวกสองเนี่ยไปแทนใน x ในฟังก์ชัน fx จากตรงนี้เนี่ยนะครับ เราได้ f นะครับ เราได้ f g x บวกสองเท่ากับสอง g x บวกสองส่วนด้วย g x บวกสองลบหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยนะครับ นะตัวนี้อาจารย์มาเขียนใหม่นะครับเพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับอะไร ก็คือไอตัวนี้ก็คือ f o g x บวกสองโจทย์บอกมีค่าเท่ากับ สาม x บวกหก นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เอาตรงนี้ไปเท่ากับ สาม x บวกหก นะครับ เท่ากับ สาม x บวกหก เท่ากับ สาม x บวกหก โจทย์ถามหาอะไรครับโจทย์ถามว่า g สองนะครับโจทย์ถามว่า g สอง เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ถ้า นักเรียนเห็นสมการที่อาจารย์ทำค้างอยู่ตรงนี้เนี่ย อาจารย์ก็ต้องถามนักเรียนว่าถ้าอาจารย์จะหา จี สอง ไอ้ตรงนี้เนี่ย x มันควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ x มันควรจะเป็นเท่าไหร่ x ตรงนี้ควรจะเป็นเท่าไหร่ถ้าจะหา จี สอง x ตรงนี้ควรจะเป็นเท่าไหร่ถ้าจะหา จี สอง ควรจะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าให้ x เท่ากับศูนย์นะครับ ได้อะไรบ้างครับเอา x เข้าไปศูนย์ไปแทนก็จะได้เป็น สอง จี สอง นะครับ x เป็นศูนย์นะ ส่วนด้วย g สองลบหนึ่งเท่ากับสามคูณศูนย์บวกหก นะครับสามคูณศูนย์ได้อย่าง ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ นะสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการหา จี สอง โดยหลักคณิตศาสตร์ก็คือเราจะแก้สมการนะครับ นะย้ายข้างไปมาอ้าว เพราะฉะนั้นอาจารย์จะหา จี สอง ให้ได้ตามที่โจทย์ต้องการก็คืออาจารย์จะย้าย จี สอง ลบหนึ่งย้ายขึ้นไปคูณฝั่งขวามือนะครับก็จะได้เป็น สอง จี สอง นะครับเท่ากับ จี สอง ลบหนึ่ง นะครับคูณหก นะ นะครับ จี สอง ลบหนึ่งคูณหก ย้าย จี สอง ลบหนึ่งขึ้นมาคูณด้านขวามือนะครับ ไอ้นี่คูณกันได้อะไรครับก็กลายเป็น หก จี สอง ลบหกใช่ไหมเอาหกคูณเข้า นะครับเอาหกคูณเข้า เอาหกคูณเข้า นะตอนนี้ก็เป็น สอง จี สอง นะครับ สอง จี สอง ย้ายมาเป็นอะไร จากบวกบวก สอง จี สอง ย้ายมาเป็นลบ สอง จี สอง ก็จะเหลืออะไรครับเหลือ สี่ จี สอง ลบหกนี้ย้ายไปเป็น บวกนะครับเป็นบวก นะ เพราะฉะนั้น อาจารย์จะให้ จี สอง เหลือตัวเดียวก็คือเอาสี่ไปทำไมครับสี่ไปหาก็คือหกส่วนสี่ นะครับ หกส่วนสี่ นะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ จี สอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ ทอนเป็นอย่างต่ำก็เหลือสามส่วนสองเป็นคำตอบสุดท้าย นะครับนะ นะครับข้อนี้ก็คือตอบ จี สอง เท่ากับสามส่วนสอง ข้อนี้นะครับก็ ต้องใช้ความรู้สำคัญอันนึงเลยคือฟังก์ชัน inverse